ก็สำหรับวันนี้นะครับผมที่พามาชม บาดแผลต่างๆหรือว่ารอยนู่นรอยนี่ต่างๆเนี่ย ก็ผมบอกเลยว่าทางเรามีความซื่อสัตย์กับลูกค้าพอนะครับผมตรงไหนมีบาดแผลตรงไหนมีรอยตรงไหนมีตำหนิเราบอกหมดเลย เหนื่อย <laughs> โอเค
I got enough of every melody, they all sound the same. Yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. 'Cause you make me love my imperfections, answer all my questions, just to show me what's on the other side of inhibition. No apologies, my baby. How do you do? 'Cause I'm feeling so cool. Ooh. How do you do? 'Cause I'm feeling so cool. How do you do? 'Cause I'm feeling so cool. How do you do? 'Cause I'm feeling so cool.
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับผมก๊อฟประดับยนต์นะครับจาก RegentHome Car นะครับผมอยู่ฝ่ายแผนกซ่อมบำรุงนะครับผมแล้วก็ประดับยนต์ต่างๆนะครับผมวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับ Fortuner นะครับตัวนี้ 3.0V นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นตัวท็อปนะครับมี Navigator ปี 2015 คันนี้ขายอยู่ในราคา 699,000 บาทนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาพบกับสภาพก่อนบำรุงนะครับผมว่ามีบาดแผลตรงไหนกันบ้างนะครับ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวเรามาชมชิ้นแรกกันเลยนะครับผมฝากระโปรงครับ ด้านหน้าก็จะมีแผลคราบสะเก็ดหินต่างๆนะครับผม รอยสะเก็ดหินพวกนี้เดี๋ยวเราเก็บให้ทำสีให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาชมด้านในกัน ด้านในนี้ก็ยังเดิมๆนะครับผมมีเลข จากศูนย์พร้อมนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนี้เดิมๆนะครับหัวน็อตคันนี้ไม่เคยเปิดชมมาเลย
รู้ได้ไงเพราะไม่เคยเปิด
นี่ครับอย่างแรกเลยเราลองจิกฝากระโปรง อันนี้เป็นฝาเดิมนะครับผมถ้าฝาเปลี่ยนมาหรืออะไรมาเนี่ยมันจะแข็งตัวนี้มันจะเหมือนแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับเป็นยางไม่แข็งมากมันจะจิกเข้านะครับถ้าเกิดเป็นฝาที่ตัวไอ้ที่ถูกเปลี่ยนมาเนี่ยมันจะจิกไม่เข้าเลยเพราะว่ามันจะเป็นเหล็กทั้งหมดจะเป็นนู่นครับสติกเกอร์ จะเป็นสติกเกอร์ตัวนี้นะครับนี่ เราติดมาจากศูนย์นะครับ ห้องเครื่องของเรา โอ้อันนี้เปิดไม่ได้ อันนี้ก็จะสภาพอาจจะเลอะๆหน่อย เดี๋ยวเราจะโมให้ใหม่แน่นอนครับผมออกมาสวยปิ๊ง นี่ครับนี่ สติกเกอร์ที่ว่าทำไมเราถึงพูดว่าเดิมๆอยู่นี่สติกเกอร์พวกนี้ก็ยังติดอยู่มันเป็นสติกเกอร์จากศูนย์นะครับ ขาหน้าคันนี้ก็ยังเดิมๆนะครับนี่ เรามีเลขที่บอกไปคือเลขตัวนี้เราจะปั๊มมาจากศูนย์นะครับ ศูนย์จะปั๊มมาให้นะครับเป็นรหัสของ รถแต่ละคันนะครับ รหัสของคานรถของรุ่นอะไรแต่ละคันเนี่ยแหละครับ ด้านนี้ก็ เดิมๆนะครับถ้าทำมาไอ้ตรงคานพวกนี้ดูไม่ยากครับเขาทำมาสีเขาจะเงาเขาจะทำมาแบบเงาถ้าเป็นแบบของเดิมจากศูนย์ครับมันจะเป็นสีด้าน สีด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่มันจะเป็น
ให้ดูเปรียบเทียบกับตัวรถเลย
เดี๋ยวลองเนี่ยครับนี่คานกับสีตัวรถของเรานะครับผมสีคานนี่จะแบบด้านๆนะครับสีรถนี่เราเงา จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับดูรอย กัดมาจากไอ้ศูนย์นะครับมันจะเป็นกลมๆกลมๆพวกนี้ครับไม่มีชนไม่มีบิดไม่มีเบี้ยว ไม่ผิดรูปนะครับ ต่อไปก็กันชนหน้าครับโอ้โห นี่เลยแผลแรกใหญ่มาก กันชนตรงนี้จะเป็นตัวไฟเบอร์นะครับ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้เลย เพราะว่าตัวนี้ น่าจะเคาะไม่ได้เคาะน่าจะแตกแล้วก็กันชนไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้เดี๋ยวเราตั้งให้แน่นอน ก็ต่อไปจะเป็นบังโคลนหน้าซ้ายนะครับ บังโคลนหน้าซ้ายก็จะมีพวกสะเก็ดไอเศษยางมะตอย เศษสะเก็ดหินต่างๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะทำให้นะครับผมทำสีให้ขัดให้ สวยแน่นอน แล้วก็กระจกมองข้างโอ้เศษสะเก็ดหินอีกแล้ว เดี๋ยวเราทำให้ขัดให้ครับ
หมองมาทำสีไหม
เดี๋ยวผมทำสีให้แน่นอนไม่ต้องห่วง
หมองไง
ใช่ครับโอ้โหมัน
เหลือง
ไม่เด้งอ่ะมันไม่โดดเลย ต่อไปก็เป็นแม็กนะครับผม อันนี้จะเป็นแม็กขอบ17นะครับ นี่ ขอบ17เห็นไหมครับ แล้วก็ปียางเป็นปี 2019 นะครับผมโอเคยังวิ่งได้อีกปี2ปีประตูหน้าซ้าย ประตูหน้าซ้ายนี่ก็รอยขีดข่วนต่างๆนะครับผม เดี๋ยวเราทำให้ครับ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนไปจิ้มอะไรมาสักอย่างเป็นรอยลักยิ้มด้วย เดี๋ยวเราทำให้ครับนี่โห ค่าถลอกเต็มเลย เรามาดู ยาง ข้างหลังเรานะครับว่าเป็นปีอะไรนี่อยู่นี่ครับ สองเส้นแล้วปี19โอเค ยังใช้ได้อีกปี2ปี อันนี้เป็นกันชนหลังนะครับผมโอ้โห นี่ไปขูดอะไรมาก็ไม่รู้นี่ด้วยครับ เดี๋ยวเราทำให้ครับผมไม่ต้องห่วง สภาพออกมาดีแน่นอน อันนี้แผล2นะครับฝาท้ายแผลใหญ่ที่เราเจอ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเราจะ ลองทำให้นะครับถ้ามันไม่สวยถ้ามันไม่อะไรเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้แล้วก็ไฟท้าย ตรงนี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้แน่นอน มันแตกมันใช้ไม่ได้แล้ว
มือหนึ่งแน่นอน
มือหนึ่งแน่นอนครับผม เดี๋ยวเบิกศูนย์ให้เลย ง่ายๆเลยเบิกศูนย์ดีกว่าเดี๋ยวมาดู ยาง หลังขวา นี่ ปี19แน่นอนครับ3เส้นแล้วโอเค มาแล้วก็ประตูหลังซ้าย ก็จะเป็นพวกเศษยางมะตอยสะเก็ดหิน รอยขูดต่างๆ เดี๋ยวเราจะทำให้แล้วก็ขัดให้ออกมาต้องสวย ประตูหน้าขวาก็เหมือนกันครับ คราบยางมะตอย เยอะมาก
สวยไหมกี่เปอร์เซ็นต์
คันนี้ถ้าผมให้สวยนะถ้า ไม่นับข้างหน้ากับข้างหลังนี่ก็70ได้เลยครับ 70-80% เลย ก็มันจะมีแผลใหญ่อยู่2แผลที่ว่าผมเจอนะก็จะมีกันชนหน้าแล้วก็ฝาท้าย โอเค ต่อไปข้างในเดี๋ยวผมพามาดูเม็ดอาร์คกัน แน่น แน่นทุกจุด นี่ครับเม็ดอาร์ค
มาเติม
เม็ดอาร์คเดิมครับนี่มาดูตรงนี้ได้นี่ ถ้ารอยชนรอยอะไรมาเนี่ยเวลาเขาจะทำสีกันจริงๆอ่ะเขาจะบีบพวกนี้เข้าหาเป็นแผ่นเดียวคืออันนี้มันเป็นหลายชั้นคือเราสามารถรู้ได้ว่าอันไหนชนอันไหนทำมา หรือไม่ได้ทำอย่างเงี้ยครับ โอเค
ดูตามประตูด้วย
มาเดี๋ยวเรามาดูน็อตประตูกัน อันนี้เป็นน็อตประตูหลัง น็อตเดิม น็อตเดิมไม่มีถอด ฝาหน้าก็เดิมๆครับไม่มีถอดไม่มีเปิดไม่มีเปลี่ยนแน่นอน อย่างฟิล์มคันนี้นะครับผมมีรอยลอกนี่ฟิล์มเริ่มเสื่อมสภาพแล้วไม่ต้องห่วงนะครับบานไหนถ้าเสื่อมสภาพถ้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะลอกผมจะเปลี่ยนให้ อันนี้แผลกระจก โดนอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับ สะเก็ดหินรอยกระจกแตกไม่ต้องห่วงบานนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้แน่นอน อะไร เดี๋ยวเรามาชมภายในกันนะครับผมว่ามีอะไร เสียไปบ้างหรือไม่สมประกอบบ้างนี่พวงมาลัยนี่เดี๋ยวเราพ่นให้นะครับไม่ต้องห่วง คราบถลอกอะไรพวกนี้ แล้วก็เบาะย่นเดี๋ยวผมเสริมฟองน้ำให้แล้วก็รอยแตกอะไรพวกนี้ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมพ่นให้เหมือนใหม่เลย โอเค เบาะหลังต่อ มีรอยย่นรอยแตกนี่ เดี๋ยวผมเสริมฟองน้ำให้เนี่ยย่นๆอย่างเงี้ย รับรองออกมาตึงแน่นอนเต่งตึงเลยข้างหลัง โอ้โหฟังเสียงได้ยินเสียงไหมครับ ไม่ต้องห่วงโช้ค เดี๋ยวผมลองเอาโซแลกมา ฉีดดูให้ถ้ามันไม่หายเดี๋ยวผมเปลี่ยนโช้คให้ โอ้โห ผม เดี๋ยวผมผืนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าเห็นสภาพเลอะๆอย่างนี้ ตอนท่านผู้ชมมาชมรถที่เต็นท์เราผมเปลี่ยนให้แน่นอนนี่ผมทิ้งเลย แล้วก็มาดูอุปกรณ์ติดรถกันนะครับผม โอเคมีแม่แรงพร้อมนะครับ อันนี้ผมต้องดึงออกมาดูหน่อย เขามีมาให้เราหรือเปล่า ครับ พร้อมเลย อุปกรณ์ถอดล้อประแจไขควงน็อต คีม มีหมดครับนี่ มีหมดเลย โอเคคันนี้อุปกรณ์ติดรถผ่าน
บอกเปิด
เปิดปะ
มันเปิดเป็นรอย
อ๋อนี่เห็นรอยนี่ครับเดี๋ยว ผมจะพ่นให้ รับรองเหมือนใหม่แน่นอน นี่ด้วยโอ้โหรอยอะไรกันครับผม เดี๋ยวผมพ่นให้แน่นอนครับภายในไม่ต้องห่วงเลย นี่เสร็จคราบถลอกยกของขูดโต๊ะขูดอะไรขูดต่างๆเนี่ย เดี๋ยวผมซ่อมให้เดี๋ยวผมพ่นให้ ขอเก็บสักครู่ ฝาท้ายโอเคมีรอยถลอกเดี๋ยวผมพ่นให้ครับ ดูฝั่งซ้ายกันต่อ โอ้โห ฝั่งซ้ายนี่เหลืองเชียว แผงประตูพวกนี้ คราบถลอกคราบต่างๆ ผมฟอกเสร็จเดี๋ยวผมจะพ่นให้ใหม่ นะครับ แล้วก็นี่เบาะเหลืองรอยแตกย่นเหมือนกันเดี๋ยวเสริมฟองน้ำให้ครับ แล้วก็เดี๋ยวพ่นให้ใหม่เหมือนใหม่เลย เหมือนใหม่เลยทีเดียว
ล้อหน้านะ
ด้านหน้า โอเคคอนโซล นี่รอย เดี๋ยวฟอกเสร็จเดี๋ยวพ่นให้ครับไม่ต้องห่วง เบาะเบอร์เบาะเดี๋ยวเสริมฟองน้ำให้ครับ นี่ตรงกลางยวบหน่อยเดี๋ยวเสริมฟองน้ำให้ใหม่แล้วก็จะพ่นให้
อะไรที่ในมือเรา
อันนี้จะเป็นคู่มือรถครับแล้วก็เป็น book service ของคันนี้นะครับผม ไม่ต้องห่วงนะครับซื้อรถที่เราเช็ค ที่ศูนย์ตลอดอยู่แล้วเพราะว่ามาอย่างแรกเราก็ต้องเช็ค ทุกอย่างจากศูนย์ก่อนว่ามีประวัติการเข้าไหมการซ่อมอะไรอย่างนี้ไหม ไม่ต้องห่วงครับ รถของเรามีประวัติศูนย์แน่นอนเช็คได้ครับ โอเค <coughs> ต่อไปจะเป็นชุดแต่งนะครับผมตัวนี้ล้นๆอยู่ กันศาสตร์นะครับ เดี๋ยวเราจะติดให้นะครับผมมีกันศาสตร์ แล้วก็มีนี่เป็นเบ้ามือเปิดโครเมียมนะครับเดี๋ยวเราจะติดให้ วันนี้เราก็จะติดให้เป็นเบ้ามือโครเมียมแล้วก็นี่ ฝาถังเราก็จะติดให้นะครับเป็นแบบโครเมียมเหมือนกัน โอเค พูดอีกแล้ว โอเค โอเคยางอะไหล่เป็นปี19เหมือนกันนะครับผม โอเคยังใช้ได้ ดอกยางอะไรยังมีอยู่ แต่เรื่องปลายท่อตอนนี้เรายังไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวหลังจากเราชงเสร็จเราแบบ ซ่อมแซมโมใหม่เสร็จเนี่ยเดี๋ยวปลายท่อเดี๋ยวเราไปติดให้ หล่อแน่นอน ก็ ชุดแต่งด้านหน้านี่นะครับเดี๋ยวเราจะติดกันแมลงให้ด้วย ไอ้กันแมลงเนี่ยถ้าคุณลูกค้าอยากได้เราจะติดให้ถ้าคุณลูกค้าไม่อยากได้เราก็ไม่ติด อันนี้ต้องแล้วแต่ความพอใจของลูกค้านะครับผม เดี๋ยวสเกิร์ต เดี๋ยวเราจะดูให้นะครับผม ถ้าคุณลูกค้าอยากได้เราติดให้แน่นอน แล้วก็ภาษีของเรานะครับผมไม่ต้องห่วง 5 พฤศจิกายน 2564 ขับได้อีกครับเป็นปี ไม่ต้องห่วงเลยขับลืมเลย เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องคันนี้กันดีกว่านะครับผมว่าจะแน่นแค่ไหน ไป เริ่มเลย ฮะ
ก็ของเหลวอะใช่ไหม
อ๋อ ก็ดูชิ้นแรก น้ำมันเครื่อง โอ้นี่ไม่ต้องดูเลย เดี๋ยวของเหลวเดี๋ยวเราถ่ายให้นะครับผมน้ำมันเครื่องดำแล้วเดี๋ยว จบนี่เดี๋ยวผมไปถ่ายเลยเดี๋ยวต้องเอารถไปเช็คอยู่แล้ว โอเคน้ำยายังมี น้ำมันเบรก โอเคน้ำมันเบรกยังใสอยู่เลยน้ำมันเบรกยังมีอยู่นะครับผมนี่เกือบเต็มเลย โอเค
เดินนิ่งนะ
ฮะ
เดินนิ่ง
สำหรับเครื่องเดี๋ยวเรา เร่งๆกันดูหน่อยดีกว่า เครื่องยนต์ถือว่าเดินนิ่งนะครับผมไม่มีสะดุดไม่มีติดเลย เดี๋ยวเรามาดูออปชั่นภายในกันนะครับผมมีอะไรบ้าง
มาลองนั่งข้างหลังเลยข้างกลางครับ
ไปได้พร้อม มีพวงมาลัย multifunction นะครับผมตัวนี้มีเนนะครับผมของเรามี navigator ให้ แต่ตอนนี้เราถอด SD card เก็บไว้
ปุ่มเปิมครบไหม
ผมครบครับไม่มีถอดไม่มีรื้อมา
ปุ่มข้างล่างครบไหม
ครบครับผมใช้ได้หมดเลยโอเคมี cruise control มีพวงมาลัย multi แอร์เย็นเฉียบไม่ต้องห่วงเลย มา เดี๋ยวเรามานั่งหลังดีกว่ามันจะใหญ่โตสักแค่ไหนกัน โอ้ย นี่มีที่พักแขนด้วยนะครับ สบาย แอร์ข้างหลังก็มีโอ้โห เปิดเลย ร้อน <laughs> โอเคครับสำหรับภายในคันนี้ก็ดูกว้างขวางนะครับผม นั่งกันได้เป็นครอบครัวใหญ่เลย พับลงมา มันก็
ดึง
<laughs> อี ก็ได้นะ
ได้เหรอ ไกลๆได้ไหม
โอ้ปรับเบาะไม่ได้
ต้องดึงเบาะลงมาด้วย
ไม่เอาแล้วผมไม่นั่งแล้ว
ผมผอมนั่ง
<laughs>
นั่งไม่ได้หรอก
ก็ใครตัวเล็กนั่งได้นะครับผม ส่วนผมนี่ตัวเล็กไปนั่งไม่ได้ โอเค จบเลย ก็ สำหรับวันนี้ก็ผมพามาดู บาดแผลต่างๆของคันนี้นะครับผมส่วนภายในนี่ก็จะเป็นออปชั่นเสริม <laughs> โอเค ผมต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ <laughs> ก็เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูนะครับผมว่าระบบการขับขี่เขาเป็นยังไงบ้างพวงมาลัยหนักมากไหม การเข้าเกียร์อะไรมีสะดุดมีอะไรหรือเปล่าไป
เครื่องสั่น เครื่องปกติแล้ว
ใช้เครื่องปกติครับไม่มีสั่น
มองกว้างนะ
ผมมองกว้างครับบอกเลยรถคันใหญ่อย่างนี้ผมว่า ขับสบายครับบอกเลย
บอกว่าฟอร์จูเนอร์หยาบไหม
ฮะ
หยาบไหมฟอร์จูเนอร์
อะไรครับหยาบ
หมายถึงว่าการขับขี่อะ
อ๋อไม่นะครับผม ต่างจากรถคันใหญ่หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับบางทีขับไปเนี่ยแบบเจอแบบจังหวะออกตัวเงี้ยเครื่องสั่นบ้างอะไรบ้าง สำหรับ Fortuner นี่นิ่งครับนิ่ง นิ่งจริง
ปกตินะ
ปกติครับ ไปเดี๋ยวเรา ไปเก็บรถกันดีกว่า ก็สำหรับวันนี้นะครับผมที่พามาชม บาดแผลต่างๆหรือว่ารอยนู่นรอยนี่ต่างๆเนี่ย ก็ผมบอกเลยว่าทางเรามีความซื่อสัตย์กับลูกค้าพอนะครับผมตรงไหนมีบาดแผลตรงไหนมีรอยตรงไหนมีตำหนิเราบอกหมดเลย เหนื่อย <laughs> โอเค ก็ ขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางเราด้วยนะครับผมขอบคุณครับ